เกาะติดเลือกตั้งหกหก
ในฐานะพี่นัทดูแลพื้นที่ภาคเหนือค่ะ ตอนนี้เราทำพื้นที่กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะพี่นัท
ภาคเหนือที่พี่ดูแลทั้งหมด แปด จังหวัดนะครับซึ่งซึ่งณเวลานี้พี่ลงลงพื้นที่มาตั้งแต่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะครับลำปางแล้วก็แพร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับกระแสตอบรับของพี่น้องจังหวัดที่พี่ลงพื้นที่มาก็ มีกระแสที่พี่น้องประชาชนใน แปด จังหวัดภาคเหนืออยากอยากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอยากต้องการผู้แทนของของพวกเขาที่สามารถอยู่เคียงข้างพวกเขาแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนในแต่ละแต่ละจังหวัดนะครับ
แล้วเราได้มีการตั้งเป้าเพราะว่าในฐานะเราก็เป็นดูแลทัพภาคเหนือเราตั้งเป้าไว้ประมาณกี่ที่นั่งหรือว่ามีในใจแล้วหรือยัง
ในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนเลือกตั้งปีหกสองเราได้มา พะเยาสองนะครับแล้วก็ลำปางแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับ ในฤดูกาลนี้ปีหกหกเรามีความมั่นใจว่าเราจะปักหมุดอีกหลายๆจังหวัดนะครับก็มีความมั่นใจแต่ว่าจะไปถึงเป้าหรือเปล่าก็เดี๋ยวก็ดูนะครับหลังจากที่ได้ได้เบอร์แล้วนะครับ
หลังจากที่เราลงพื้นที่เนี่ยเราได้มีการเน้นแนวนโยบายกับผู้สมัครของที่เราดูแลยังไงบ้างคะโดยเฉพาะตอนนี้นโยบายของทางพรรคพลังประชารัฐก็ปล่อยไปเยอะพอ
อันนี้ถือว่าเป็นสาระสำคัญนะครับเราก็อบรมนะครับผู้สมัครของเราทุกเขตนะครับในแปดจังหวัดภาคเหนือถึงเรื่องนโยบายของพรรคพลังประชารัฐนะครับ ว่าเราจะนำเสนอยังไงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่านโยบายของเรามีความเกี่ยวข้องในเรื่องอะไรบ้างเป็นประโยชน์พี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ยังไงนะครับ
อย่างนโยบายของพรรคพลังประชารัฐเองเราได้มีการชูนโยบายเด่นอะไรเพื่อที่สอดคล้องกับพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะการแก้ปัญหา พี เอ็ม แล้วก็เรื่องไฟป่าด้วยอะค่ะ
ในเรื่องปัญหาของพี่น้องแปดจังหวัดภาคเหนือส่วนใหญ่พี่น้องในแปดจังหวัดภาคเหนือจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ของรัฐประเภทป่าอุทยานสปก.นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับพี่น้องเรียกร้องว่าเขาควรมีเอกสารสิทธิ์นะในการที่จะเข้าไปทำมาหากินนะครับหรือปลูกบ้านเรือนในที่ดินที่เป็นของรัฐซึ่งเราก็มีนโยบายที่จะเปลี่ยนที่ดิน ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคสช.ให้เป็นสปก.และเปลี่ยนสปก.ให้เป็นโฉนด นะครับอย่างปัญหาใหญ่ณเวลานี้โดยเฉพาะอย่างนี้ฤดูกาลนี้คือปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า อันนี้ก็เป็นปัญหาหลักที่พี่น้องคนทางภาคเหนือต้องการให้แก้ นะครับผมเคยเป็นประธานคณะกรรมการวิสามัญในการแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ผมก็เอาเรื่องดีๆที่กำลังการศึกษานะครับไปแก้ปัญหาในหลายเรื่องก็อธิบายให้ชาวบ้านเขาเขาฟังนะครับมันเป็นเป็นนโยบายในภูมิภาคอันนี้นะครับซึ่งเราเองก็กำหนดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นแปดจังหวัดภาคเหนือในเรื่องพรบลำไยนะครับการการการที่จะเราผลักดันให้เกิดพรบลำไยถือว่าเป็นเป็นเรื่องของพี่น้องชาวจังหวัดแปดจังหวัดจังหวัดภาคเหนือซึ่งเราก็ผลักดันอยู่ในเวลานี้
ในส่วนของแคมเปญนิดนึงค่ะก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยเราได้มีความทำความเข้าใจกับผู้สมัครหรือว่าประชาชนยังไงบ้าง
คือ แปดจังหวัดภาคเหนือเนี่ยครับในในยุคก่อนคนในเมืองก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่คือนิยมในเรื่องของของของสีเหลืองนะครับแต่
ค่ะ
ชายหมายถึงไม่ชายแดนคือ ออกไปจากชายขอบหน่อยก็จะเป็นส่วนใหญ่กับพี่น้องเสื้อแดง อันนี้เราพยายามจะให้เป็นหนึ่งเดียวกันผมยกตัวอย่างที่จังหวัดพะเยา ตอนนี้ก็ปีสีเดียวนะครับคือสีสัญลักษณ์ของความเป็นคนพะเยา นะครับเราก้าวข้ามความขัดแย้งก็อธิบายให้ผู้สมัครพยายามที่จะชูจุดเด่นตรงนี้ว่าเราประเทศไทยเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเดินไปข้างหน้าด้วยกัน
สิบสี่ พฤษภาคมนี้อยากให้พี่นัทได้มีการเชิญชวนพี่น้องประชาชนเพราะถือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เป็นการเลือกตั้งสองใบแล้วก็ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเองก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะต้องการกลับเข้ามาเป็นรัฐบาลด้วย
ครับ ครับ ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องชาว แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับว่าการเลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤษภาที่จะมาถึงเนี่ยนะครับมันเป็นโอกาสดีของพี่น้องที่ท่านจะเลือกผู้แทนของท่านนะครับว่ามีบทบาทในสภาซึ่งเราเรียกว่าสภาผู้แทนราษฎรนะครับผู้แทนนะครับถือว่าสำคัญมากไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องชาวแปดจังหวัดภาคเหนือดังนั้นอย่านอนหลับทับสิทธิ์ครับพรรคพลังประชารัฐยินดีรับใช้พี่น้องชาวแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับ